กินอะไรดีจ๊ะ
ก๋วยจั๊บบ่เอาเส้นบ่เอาน้ำบ่เอาผักบ่เอาเนื้อ
ก๋วยจั๊บ บ่แดก
บ่แดก
อัดก๋วยจั๊บบ่เอาเส้นบ่เอาน้ำบ่เอาเนื้อบ่เอาตอนบ่แดกบ่เอาบ่เอาหน่อยหมายถึงว่าเอาหลายๆเออจ้ะจ้ะได้ได้เอาใส่ถั่วหรือใส่ถุงจ้า
เฮ็ดจาน
ใส่จานเนาะโอเค
เน็ตโออยู่จักมื้อไปเด้อ
แล้วก็
เน็ตโออยู่ว่าจักมื้อไปติดหาแรง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปส่งมัน
ตีหนึ่งหาที่กลับบ้าน
อ่ามาปรุงรีวิวรสชาติร้านนี้นะ
อร่อยแปลกแดกบ่ได้แต่บ่แดกนี่สิดีกว่า
มื้อนี้นุ่มมันอยากดีท็อกลำไส้มันก็เลยมานี่
ลวกคอ
โลคอลฮ้อนๆ
ชุ่มคอ
อร่อยแปลกแดกไม่ได้ค่ะร้านนี้
จับโหระพาพี่น้อง
หอมดีด้วยเนาะจับใส่ไข่โหระพา
อื้อหือ
สามสิบบาท
เนื้ออยู่ไสเนื้อ
เอากันยังพิเศษกับตักน้ำซุปให้เพิ่มกันนั่นคือพิเศษ
เนื้อบ่มี ไปจับร้านนี้บ่มีเนื้อแล้วพี่น้องมาเด้อ
เนี่ย แต่แต่เส้นกับน้ำบ่
อืม
อันอันซี่หลายๆเนี่ยกับหัวไชเท้าดิ
เต็มถ้วยย้อนหัวไชเท้า
เอออันนี้ว่าได้หลายนี่คือมันตันหัวไชเท้าวงบักใหญ่นึงมาดิน้ำซุปเป็นไง
กระดูกหมา
โอ้ยเนาะนี่ราคาได้หลายก็คือหัวไชเท้าล่ะค่ะ
อื้อหือ
แซ่บบ่
ลวกลิ้น
คือหมักเถอะเนาะ
อร่อยดีพี่
ใครก็ใส่เบอร์เบอร์สี่เบอร์ห้าพุ่นเด้อ
ไข่ห่าน
เออ
อื้อหือ
เชิญชวนหน่อยค่ะเชิญชวนหน่อย
มาเด้อพี่น้อง
เออมากินน้ำกันแล้วจ้าดิ
บ่แซ่บดอกมากินใส่แหน่บ่เบิด
บ่แซ่บหรอกติอย่ามาเด้อติ
มันสิบ่เบิดย้านได้ห่อเมืออยู่
หา เออ ห่อนี่ผมห่อมากินเฮือนไว้ค่ะคาบหน้า
แต่นี่ไปหาคำแล้วสิเบิดบ่เบิดเด้อกินได้สามคาบ
สิอันได้หลายบ่
<laughs> กินบ่ลง
สิตักใส่ปากก็คิดแล้วคิดอีกอยู่ตินั่งทำใจตั้งโดนหนึ่งติ
อิ่ม
อ่ามึงไงมาเด้อจ้าก็จับอันพิเศษอันน้ำแต่อันตอนก็ซ้ำเก่าละซ้ำยี่สิบ
อืม
อันถ้าสั่งสามสิบก็ตักน้ำซุปให้เพิ่มกระบวยนึงแค่นั้นแหละ
<laughs> เหลือจักหน่อยก็ใส่ถุงไปไว้เที่ยงให้มันอืด
ได้ไหม
มันได้หลายคือเก่า
ได้หลายกว่าเก่าโอ้ยเหมือนน้ำลูกค้าดิว่ะโอ้โอ้ยอันนี้เบิดย้อนย้อนหิวนะโอ
หิว คันบ่หิวกินบ่ลงดอก
้ เอออันนี้ฟื้นอยู่มั้ยเนี่ย
เท่าไหร่น้อง
สามสิบจ้าพี่เหรียญเลยอุ้ย
บ่
โอ้
พกเหรียญบ่เป็น
เสียนะมีแต่แบ่งยังไง
เหลื่อมตา
เหลือ